แกลงกันไม่ไม่ต้องใส่ไม่ในไม่ตึงตีตึงมันไม่ได้หยกหน้า
วินตึงแล้วยกขึ้น ไวเกิน ล้อล้อล้อโอ้โหย มันขวางล้อขวาง
เอาแบบแย่หัวไปไม่ต้องบินให้ผมดู
ไม่ลงแล้ววินต้องไอ้นี่เลย อยู่ตรงไรพี่ไปดึงได้หนูทำไม่เป็นหรอก
ไหนนะ ชื่ออีแดงเลยเหรอ
แดงละลื่นอ่ะ ค่ะแดงละลื่นอ่ะ
แดงเฉยๆหรืออีแดง
อีแดง เน็ตเราไม่แรง
ไม่ใช่เรา
เจอปะ
ไม่เจอ
พี่น้องหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
พี่นะ พี่น่าหาดิ
E แล้วก็แดง
อีภาษาอังกฤษเหรอ
ในช่อง YouTube อะ
ใช่ใช่อีภาษาอังกฤษก็ได้ เพจหนูไม่ได้ลงไปเป็นส่วนตัว T H
T H
ไม่ใช่ไม่ใช่ มองไม่เห็น
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่ง
ถ้าวันรัดอะ
เขานี่เดี๋ยว
<laughs> ของพี่ ของพี่เมื่อกี้ลุ้นเลยนี่ไงลุกขึ้นวิ่งเลย พี่ดึงเอาแหละ นี่เราต้องจบไลฟ์กันนะ
ไม่ใช่เพราะมัน